สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับวิชาภาษาไทยกับครูโมค่ะ วันนี้ครูโมจะมาสอนเรื่องคำควบกล้ำมาเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ คำควบกล้ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน และอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวกล้ำกัน พยัญชนะตัวควบคือตัวหลังที่เป็นเสียงกล้ำซึ่งมีเพียงสามตัวได้แก่รอเรือ ลอลิง วอแหวน คำควบกล้ำแบ่งออกเป็นสองชนิดได้แก่คำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ คำควบกล้ำแท้หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน พยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา ผอผึ้ง พอพาน พยัญชนะตัวหลังเป็นตัวรอเรือ ลอลิง วอแหวน ผสมสระเดียวกัน เวลาอ่านจะออกเสียงพยัญชนะสองตัวพร้อมกัน เช่น กรอบ อ่านว่ากรอบ คำที่มีรอเรือเป็นตัวควบนะคะ จะมีพยัญชนะต้นได้แก่ กอไก่ ควบรอเรือ ขอไข่ ควบรอเรือ คอควาย ควบรอเรือ ตอเต่า ควบรอเรือ ปอปลา ควบรอเรือ และพอพาน ควบรอเรือค่ะ ตัวอย่างคำที่มีรอเรือเป็นตัวควบนะคะ ได้แก่ กอไก่ ควบรอเรือ เช่นคำว่า มะกรูด อ่านว่า มะกรูด ขอไข่ ควบรอเรือ เช่นคำว่า ขรุขระ อ่านว่า ขรุขระ คอควาย ควบรอเรือ เช่นคำว่า ครก อ่านว่า ครก ตอเต่า ควบรอเรือ เช่นคำว่า ตรง อ่านว่า ตรง ปอปลา ควบรอเรือ เช่นคำว่า แปรง อ่านว่า แปรง และพอพาน ควบรอเรือ เช่นคำว่า มะพร้าว อ่านว่า มะพร้าวค่ะ ต่อมานะคะ คำที่มีลอลิงเป็นตัวควบ จะมีพยัญชนะต้นนะคะ ได้แก่ กอไก่ ควบลอลิง ขอไข่ ควบลอลิง คอควาย ควบลอลิง ปอปลา ควบลอลิง ผอผึ้ง ควบลอลิง และพอพาน ควบลอลิงค่ะ ตัวอย่างคำที่มีลอลิงเป็นตัวควบนะคะ ได้แก่ กอไก่ ควบลอลิง เช่นคำว่ากลอง อ่านว่ากรอง ขอไข่ ควบลอลิง เช่นคำว่าคลุย อ่านว่าคลุย คอควาย ควบลอลิง เช่นคำว่าคลอง อ่านว่าคลอง ปอปลา ควบลอลิง เช่นคำว่าปลา อ่านว่าปลา ผอผึ้ง ควบลอลิง เช่นคำว่าแผล อ่านว่าแผล และพอพาน ควบลอลิง เช่นคำว่าพลอย อ่านว่าพลอย ต่อมานะคะคำที่มีวอแหวนเป็นตัวควบ จะมีพยัญชนะต้นนะคะ ได้แก่กอไก่ควบวอแหวน ขอไข่ควบวอแหวน และคอควายควบวอแหวนค่ะ ตัวอย่างคำที่มีวอแหวนเป็นตัวควบนะคะ ได้แก่กอไก่ควบวอแหวน เช่นคำว่ากวาง อ่านว่ากวาง ขอไข่ควบวอแหวน เช่นคำว่าขวาน อ่านว่าขวาน คอควายควบวอแหวน เช่นคำว่าควาย อ่านว่าควายค่ะ ต่อมานะคะคำควบกล้ำไม่แท้ หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน พยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวจอจาน ซอโซ่ ทอทหาร สอศาลา สอเสือ พยัญชนะตัวควบนะคะ เป็นตัวรอเรือ ประสมสระเดียวกัน เวลาอ่านจะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้า และไม่ออกเสียงรอเรือค่ะ หากพยัญชนะต้นตัวแรกเป็นตัวจอจาน สอโซ่ สอศาลา สอเสือ ควบรวมกับกรอเรือ เวลาอ่านจะออกเสียงตามพยัญชนะตัวหน้า และไม่ออกเสียงตัวรอเรือค่ะ คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นจอจาน ควบรวมกับรอเรือจะมีเพียงคำเดียวนะคะ คือคำว่าจริง อ่านว่าจริง และคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นซอโซ่ ควบรวมกับรอเรือ จะมีเพียงคำเดียวเช่นกันค่ะ คือคำว่าไซอ่านว่าไซคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นสอศาลา ควบรวมกับรอเรือ จะมีหลายคำด้วยกันค่ะ เช่น เศร้า อ่านว่าเศร้า ศรัทธา อ่านว่าศรัทธา ปราศัย อ่านว่าปราศัย เศรษฐี อ่านว่าเศรษฐี คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นสอเสือ ควบรวมกับรอเรือ มีหลายคำเช่นกันค่ะ เช่น สร้อย อ่านว่าสร้อย สร้าง อ่านว่าสร้าง เสร็จ อ่านว่าเสร็จ สระน้ำ อ่านว่าสระน้ำ ประเสริฐ อ่านว่าประเสริฐ หากพยัญชนะต้นตัวแรกเป็นตัวทอทหาร ควบรวมกับรอเรือ เวลาอ่านจะออกเสียงซอ เช่น ทรง อ่านว่าทรง ตัวอย่างนะคะ คำที่มีพยัญชนะต้นเป็นทอทหารควบรวมกับรอเรือค่ะ เช่น แทรก อ่านว่า แทรก อินทรี อ่านว่า อินทรี ทรุดโทรม อ่านว่า ทรุดโทรม ทรัพย์ อ่านว่า ทรัพย์ สวดทรง อ่านว่า สวดทรง ฉะเชิงเทรา อ่านว่า ฉะเชิงเทรา อาจเมื่อเรานะคะเรียนกันครบทั้งสองชนิดแล้ว คุณครูก็มีกรเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝากให้นักเรียนได้อ่านหรือว่าท่องจำกันค่ะ ซึ่งกรนี้นะคะก็จะเป็นกรที่เกี่ยวกับคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ สวดทรง ซาบสามทราย สุดโทรมหมาย นกอินทรี มัทรี อินทรีมี เสิร์ชนนทรี พุทราเพลา ซวงไซ ซับแทรกวัด โสมนัส ฉะเชิงเทรา ตัวทอรอ เหล่านี้เรา ออกสำเนียงเป็นเสียงซอ อ่า สรุปคำควบกล้ำกันนะคะ คำควบกล้ำแท้คือคำที่มีรอเรือ ลอลิง วอแหวน เป็นตัวกล้ำ พยัญชนะที่นำนะคะ คือกอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา ผอผึ้ง และพอพานค่ะ เวลาอ่านออกเสียงนะคะ ก็จะออกเสียงควบกันค่ะ เช่น กวาง แปรง คลุย คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ คือคำที่มีรอเรือเป็นตัวกล้ำ พยัญชนะที่นำนะคะ คือ จอจาน สอโซ่ ทอทหาร สอศาลา สอเสือค่ะ ออกเสียงเฉพาะตัวหน้านะคะ เช่น จริง ไซ สร้าง และเมื่อทอทหารนะคะ ควบรวมกับรอเรือนะคะ จะออกเสียงซอ เช่น ทราย แทรก สวดส่งค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ เรียนรู้และเข้าใจกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของคำควบกล้ำ คุณครูนะคะ ก็มีใบงานให้นักเรียนได้ทำกันค่ะ ก็คือให้นักเรียนนะคะนำคำควบกล้ำที่กำหนดไปใส่ในตารางให้ถูกต้องค่ะ สามารถทำลงในสมุดหรือว่าปริ้นลงในกระดาษก็ได้ค่ะ ส่งได้ที่คุณครูมีนานะคะ วันนี้ครูโมก็ได้สอนจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ